Rib eye steak นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำสเต็กที่แสนอร่อย สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas วันนี้ทำสเต็กกินนะครับ นี่เขาเรียกว่า rib eye steak สิ่งที่ต้องมีนะครับในการทำสเต็กนะครับก็คือ กระเทียม butter หรือเนยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโรสแมรี่ พริกไทยดำและเกลือนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เอาพริกไทยมา โรยก่อนนะครับ ตามด้วยเกลือ โรยทั้งสองด้านนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเหล็กนะครับ Cast iron เมื่อร้อนเต็มที่แล้วนะครับ เราก็ใส่สเต็กลงไปนะครับ ไม่ต้องขยับเขยื้อนอะไรนะครับ ปล่อยไว้ประมาณ 2 นาทีนะครับ 2 นาทีแล้วนะครับ ก็กลับเลยนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ เราใช้กระทะเหล็กนะครับ ต้องระวังนะครับ ใช้ผ้านะครับ จับที่ ด้ามกระทะ ไม่งั้นมันร้อนนะครับ ต่อไปใส่ใบโรสแมรี่นะครับ แล้วก็เทียม เทียมเราทุบนิดๆนะครับ ตามด้วยเนย เมื่อเนยละลายอย่างนี้นะครับ ตัก ราดบนเนื้อสเต็กนะครับ เอาออกนะครับ ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ เสร็จแล้วเอา steak ออกเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ดูนะครับ เนื้อแดงมากนะครับ Medium rare Medium rare ไปทาง medium นะครับ แต่ว่าคนไทยส่วนมากเขาชอบเป็น well done นะครับ steak นะครับ ไม่ต้องใส่ซอสอะไรก็อร่อยนะครับ แต่ถ้าได้น้ำจิ้มแจ่วนะครับ ยิ่งอร่อยนะครับ หรือจะทำเป็นแบบเสือร้องไห้นะครับ ก็อร่อยมาก ฝรั่งเขาจะกิน steak นะครับ กับไวน์แดงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.